สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเถียงนาน้อยนะครับผมที่ สวนของพี่สาวนะครับ ก็จะมีสระที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ได้ทำเถียงนาน้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับบริเวณข้างๆก็มีสวนมันนะครับผม เป็นมันที่ปลูกตามนานะครับผมเดี๋ยวก็ถอนแล้วก็หว่านข้าวโตนาปีข้างๆนะตัวนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับผม บ่อตัวนี้ขุดไปประมาณ 15,000นะครับผมตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็วันนี้พามาชมเถียงนาน้อยนะครับผม งบประมาณไม่สูงนะครับผม นี่ฮะ ก็หลังคามุงด้วยแผ่นเมทัลชีตนะครับผมหรือซันไทยนะครับผมเรียกง่ายๆนะครับผมก็ ใช้งบประมาณหลังคา 2,000 บาทนะครับผมเฉพาะหลังคานะครับผม โครงสร้างก็ใช้ไม้นะครับผมเป็นไม้ที่มีอยู่แล้วนะครับผมไม้หน้าสามหมดเลยนะครับผม เป็นเล็กๆผูกเปลนอนนะครับผมบรรยากาศดีมากครับผมข้างๆนี่ก็สวนยาง แล้วก็สวนมันนะครับผม เสานะครับผมเสาต้นหนึ่งก็140 บาทเองนะครับผมสูงเมตรหนึ่งนะครับผมเป็นเสาตอหม้อนะครับผม เนี่ย สวยกระทัดรัดเลยนะครับผม นี่นะครับผม บริเวณข้างๆนะครับผม นี่ครับก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมก็จะเอาแบบนี้นะครับผมว่าลมจะได้เข้าสะดวกนะครับผม อันนี้เป็น หน้าต่างน้อยนะครับผมเป็นกระจกนะครับผม กระจก ตัวนี้เป็นแผ่นเชื้อรานะครับ แผ่นเชื้อรามุงเอาปิดแค่สองข้างเองเชื้อรานะครับ นี่ฮะใครที่ต้องการทำเถียงนาน้อยๆเพื่อนอนพักผ่อนในสวนนะครับผมหรือบริเวณสระนะครับผมก็สามารถดูแล้วก็ไปทำตามได้เลยนะครับผมโครงที่ใช้ก็เป็นไม้หมดเลยนะครับ ไม้ก็น่าจะตัดเองหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่สวยกระทัดรัดนะครับผม เหมาะกับการนอนพักผ่อน นะครับผม ใครที่จะปิ้งย่างนะครับผมปลาก็มีนะครับในสระ บริเวณในสระก็มีปลาอยู่แล้วนะครับโตเรียบร้อยแล้วนะครับผมปลาก็จับกินตัวก่อนสงกรานต์แล้วนะครับผม เนี่ย ก็ปลูกหลายอย่างเลยนะครับผม พริกนะครับบริเวณข้างๆมีพริก มีหลายอย่าง นี่นะครับผม วันนี้ก็พามาชมเถียงนานะครับผม ใครที่สนใจก็ ลอง ชมแล้วก็ไปลองทำดูนะครับผมใช้เสาแค่6ต้นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นพักสูงหน่อยนะครับ เนี่ยฮะพักสูง เสาก็จะเป็น หน้าสามเองนะครับผมเสา ตอหม้อสูงเมตรหนึ่งนะครับใช้เป็นหน้าสาม นี่ก็จะเป็นเตียงนั่งพักผ่อนกินข้าวกินอะไรนะครับผมเวลาเรามาสวน นี่ครับงบประมาณไม่สูงครับผมทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ 8,000 บาทเองนะครับ ก็สวยกระทัดรัดนะครับผมเรียบง่ายเหมาะกับบรรยากาศมากนะครับผม นี่นะ เป็น2 สเต็ปเลยนะครับผม นี่นะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ทิ้งท้ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ